ข้ามไปโซนเอ่อลาดพร้าวบ้าง
สี่ล้านเนี่ยถ้าเป็นสองชั้นนะคะอ่าเป็นสองชั้นยังยังเชื่อได้แต่อันนี้คือได้ถึง
อือฮึ
สามชั้นเลย
สามชั้นเลย
เกตนุตินะคะสังเกตเลยทำเลเมืองมากๆ
ค่ะ
ทำเลลาดพร้าวนี่หายากนะคะ
จากพื้นที่ ยี่สิบ ตารางวานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตารางเมตรเลยนะคะ สามห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้
เดี๋ยวพี่โบอธิบายแป๊บนึง
ไม่ต้องห่วงนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหมู่บ้านเก่าๆโบเพิ่งเจอคำถามมาเมื่อคืนลูกค้าถามโบว่า ลูกบ้านหมู่บ้านเก่าๆอ่ะยังมีรปภดูแลไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าแต่ละโครงการนะคะจริงๆแล้วโดยส่วนใหญ่จะมีรปภดูแล เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเขาก็จะมีส่วนกลางของเขาบางบางที่จะมีทั้งสโมสรสระว่ายน้ำและบางโครงการก็จะมีทีมงานรปภอยู่
หลังนี้ต้องก็
โอ้โหครัว
ใหญ่มาก
อันนี้ครัวใหญ่มาก
ครัว แล้วก็
หลังคาเป็นโปร่งแสงด้วย
ก็ไม่ต้องใช้ไฟกลางวันก็
อือหืออือหือ
รับแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยอ่าใช่แล้วก็ดูโปร่งด้วยทำให้ห้องแบบ
ประหยัดไฟด้วยเนาะ ไม่ทึบค่ะไม่ทึบ
ดูไม่อึดอัดอ่า
ร้อยแปดสิบสี่ตารางเมตรเลยนะ
เทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยนะ พูดถึงอ่ะ ใช่ไหมพี่อุ
ไม่ใช่บ้านเดี่ยวเฉยๆด้วยบ้านเดี่ยวต้องเป็นบ้านเดี่ยวแบบไซส์ใหญ่
ขนาดใหญ่อืม
อ่าใช่ค่ะ ทาวน์โฮมสามชั้นทำเลลาดพร้าวราคาราคานี้ได้ด้วยเหรอคะเนี่ย ฮะ
บางกอกได้ค่ะ ถ้าที่บางกอกได้ราคานี้ค่ะ ก็คือถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งเนี่ยคือราคาเนี้ยไม่มีแน่นอนนะ ด้วยฟังก์ชันขนาดนี้กับพื้นที่ใช้สอยขนาดนี้นะคะ ตรงนี้
อือหือ
เพราะว่าถ้าเป็นทาวน์โฮมสามชั้นโซนๆเนี้ยค่ะ ก็ต้องมีระดับแบบห้าล้านขึ้นไปอยู่แล้วค่ะ
อือหือ
สี่ล้านเนี่ยถ้าเป็นสองชั้นนะคะอ่าเป็นสองชั้นยังยังเชื่อได้แต่อันนี้คือได้ถึง
อือหือ
สามชั้นเลยอ่า
สามชั้นเลย
อืม
หากใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถอยู่หลังนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เป็นทาวน์โฮมสามชั้นที่หน้ากว้างด้วยนะคะ
อือหืออ่าอันนี้ก็แบบบิวตู้ได้เลยเมื่อกี้
อืม
อ่า ดีไซน์สวยมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
หลังนี้หลังอ่าคุณอวิรุธถามว่าหลังนี้กี่ตารางวา หลังนี้ ยี่สิบ ตารางวานะคะ
ยี่สิบตารางวาหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ตารางเมตรนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็น
บรรยากาศรอบๆอ่า
อ่าบรรยากาศรอบโครงการนะคะ ก็จะประมาณนี้ไม่ได้ไม่ได้แออัดไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถหรืออะไรนะคะ
ค่ะ
โปร่งมากค่ะ
แล้วก็เพดานจะสูง
ค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ